แล้วนี่ใคร
ใครอะ
ไหนเล่าให้ฟังนี่นี่ทำอะไร
อดินอะ
ทำอะไรคะ
อดิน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 ไหน
แกล้งใครคะ
แกล้ง เบนอะ
แกล้งเบนเหรอ แล้วยังไงต่อ
ใช่ ไม่ เบนกับไอดินผลักกัน
รอคะ
ผลัก
อืม
ผลักกัน
แล้วนี่ใครคะ
ใครใคร อันนั้นกับผลักเขาฝัน
อ๋อ แอนนากับทอฝัน แล้วไงต่อ
แล้วก็เตะปุ๊บ
นี่ทำอะไรคะ
พัง อดินกับหมดหลักฟิวเจอร์ตี
อ๋อ ไอดินตีกับฟิวเจอร์ เขกหัวฟิวเจอร์เหรอคะ
ปุ๊บ
อ๋อ แล้วยังไงอีก แล้วนี่ใครคะ
เนี่ย อดินก็ไม่ใช่อดินกับภูผาเรา
อ๋อ
เตะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่เตะเลยอ่ะ
เออเหรอคะ
เนี่ย
แล้วยังไงแล้วนี่ใครคะ
เนี่ย อานากับข้าฝันร้องไห้
เหรอคะ แล้วนี่ใครคะ
อดินแย่งของ
อ๋อ ไอดินแย่งของแอนนากับทอฝัน แล้วยังไง แล้วนี่ใครคะ
เปียกร้องไห้นอนเตะแล้วก็เปียก
เหรอคะ แล้วใครทำคะ
ไอดินกับฟิวเจอร์กับไอดินผลัก
อ๋อไอดินกับฟิวเจอร์ผลักกันล้มเลยเหรอคะ
กัน
แล้วนี่ใครร้องไห้คะ
ไม่ เขาฝันกับกับฟิวเจอร์กับไอดินผลักกัน
เหรอคะ
ใช่
แล้วนี่ใครคะ
คุณครูไม่ต้องบอกเองนะมันนอนเบนไม่รู้ไม่ผลัก
ครู ครูอะไรคะ นี่ครูอะไรคะ
ไม่ไม่ผลักเอง
นี่ครูอะไรคะ
เบน
นี่คุณครู
ครูอ้อม
ครูอ้อมบอกว่าไงคะ
บอกว่าไม่จะผลักกันนะค่ะเราให้เราเราให้นะ
อ๋อ ห้ามผลักกัน ห้ามแกล้งกันใช่ไหมคะ ให้เล่นกันดีๆเหรอคะ แล้วทำไงคะ
แล้วก็โทษครับ
อ๋อ ไอรินขอโทษเพื่อนๆเหรอคะ
ใช่
อ๋อ แล้วทำไงต่อ นี่นี่ทำอะไรคะ
ได้เล่นสนามบอล
อ๋อ เตะบอลกันเหรอคะ
ใช่ว่าหนูให้ทุกคน
อืม แล้วนี่ทำอะไรคะ
ทั้งกับฟันขอฟันไอดินเบน
เบะ
แล้วก็เบนด้วยแล้วก็หมดจุดฟิวเจอร์
อ๋อ แล้วนี่ใครคะ
แล้วครูอ้อม
อ๋อ ครูอ้อมเหรอคะ
ไม่ครูไก่
อ๋อ ครูไก่ด้วยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวมันครูอ้อม
นะคะ
ใช่เดี๋ยวมัน teacher
อ๋อ teacher นี่ teacher อ๋อ ทำอันนี้เล่นกันห้ามไม่แกล้งกันใช่ไหมคะ
ทำไมแกล้งกัน
อ๋อ เล่นด้วยเพื่อนกันต้องแบ่งกันเล่นใช่ไหมคะ อันนี้ทำไงคะ
จอรัส
อันนี้ทำอะไรคะ
มันจะขอโทษครับอ่ะ
จับมือกันขอโทษเหรอคะ ไม่แกล้งสัญญาไม่แกล้งเพื่อนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพื่อน
อ๋อ แล้วนี่ทำไง
แล้วเราก็เลยเกิดน้ำเตะบอลกัน
อ๋อ ไปเล่นเตะบอลกันใช่ไหมคะ
ใช่เตะบอลกัน
อ๋อ
แอะไอดิน
แล้วก็มีไอดินเหรอคะ
จบแล้ว
จบ เดี๋ยวดูดิ โอ้ จบแล้ว เก่งจังเลย ปรบมือให้หน่อย โอ้